สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับป้อมอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะป้อมจะพาเพื่อนๆเดินทางไปเที่ยวลาสเวกัสกันนะคะ โดยตอนนี้นะป้อมอยู่ที่สนามบินจอห์นเอฟเคนเนดีนะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าสนามบิน เจ เอฟ เค นะ ซึ่งเป็นสนามบินหลักของนิวยอร์กนะคะ โดยวันนี้ป้อมเดินทางด้วยสายการบิน JetBlue นะ ซึ่งทริปของเรานะคะเป็น Early Flight นะ ก็รู้สึกง่วงนอนนิดหน่อยนะคะ ก็เลยต้องไปซื้อกาแฟที่ Starbucks มาทานนะ ตอนนี้เรากำลังรอขึ้นเครื่องอยู่นะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ลาสเวกัสนะ สำหรับทริปนี้นะคะจะใช้เวลาเดินทางประมาณ ห้า ชั่วโมงครึ่งนะ ใน flight ของเรานะคะเขาก็ได้มีการเสิร์ฟ snack ให้เราทาน แล้วก็โซดาต่างๆนะคะสำหรับใครที่มองหาเป็นอาหารทานง่ายๆนะ ทาง JetBlue นะคะเขาก็มี Eat Up Cafe บริการบนเครื่องนะ ซึ่งเพื่อนๆนะก็สามารถที่จะซื้ออาหารทานได้นะคะ โดยอาหารของเขานะคะก็จะเป็นพวก ham and cheese croissant สลัด cheese and cracker นะคะ แล้วก็แซนด์วิชต่างๆนะ ทางสายการบินเนี่ยมีบริการ Wi-Fi บนเครื่องด้วยนะคะ โดยเพื่อนๆสามารถใช้บริการ Fly Free ได้นะ ด้วยการ Connect Wi-Fi กับ device ของเพื่อนๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะป้อมก็ถึง airport ที่ลาสเวกัสแล้วนะ เดี๋ยวเราไปเอากระเป๋ากันก่อนนะคะ สายการบิน JetBlue นะคะ จะลงจอดที่ Terminal ทู นะ ซึ่งเราจะต้องนั่งรถ tram นะคะ เพื่อที่จะไปรับกระเป๋าที่ Terminal ทรี นะคะ เดี๋ยวเราต้องนั่ง Red Line Tram ไปเอากระเป๋านะคะ เดี๋ยวเรารอรถ shuttle bus นะคะ เราจะนั่งรถ shuttle bus นะ ไปเอารถที่เราเช่ากันนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงที่เอารถแล้วนะคะ เราเช่ารถกับ Enterprise นะ แต่ว่าเราเช็คอินออนไลน์มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตรงไปที่ garage ของเขาเพื่อเอารถเลยนะคะ garage นะคะ รถของเรามาแล้วนะคะ หลังจากเช็คทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถที่จะขับรถออกจากศูนย์เช่ารถได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังมุ่งหน้าไปโรงแรมของเรานะ ซึ่งเราพักที่แมนเดเลเบย์นะคะ โรงแรมแมนเดเลเบย์ตั้งอยู่ที่หัวถนนเดอะสตริปนะคะ โดยใช้เวลาขับรถจากสนามบินไปที่โรงแรมเนี่ยประมาณ สิบ นาทีนะ ระหว่างทางนะคะเราก็ได้มีการขับรถผ่านป้าย Welcome Las Vegas อันโด่งดัง ที่หากใครได้มาลาสเวกัสนะ ก็ต้องมาแวะถ่ายรูปกันค่ะ สำหรับโรงแรม Mandalay Bay นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะเช็คอินออนไลน์ได้เลยนะ เมื่อไปถึงก็สามารถเข้าห้องได้เลยค่ะ เดี๋ยวมา room tour ให้ดูแบบเร็วๆนะคะ พอเพื่อนๆเดินเข้ามานะ ก็จะเจอกระจกบานใหญ่เลยนะคะ Hello แล้วพอเดินเข้ามาข้างในห้องนะ ทางขวานะคะก็จะเป็นเตียงนะ อันนี้เป็น size queen นะคะ เป็นเตียงคู่นะ ส่วนทางซ้ายนะคะก็จะเป็นโต๊ะทำงานนะ แล้วก็อันนี้เป็นโซน entertainment นะคะ มีทีวีนะ เขาก็จะมีถังน้ำแข็งนะคะ ให้เราไปเอาน้ำแข็งได้นะ แล้วก็จะมีพวกเครื่องดื่มต่างๆนะคะ พวกกาแฟน้ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าถาดนี้ป้อมว่าน่าจะเสียเงินนะคะ นี่ อันนี้นะคะโปรดระวังนะ คือตู้เย็นที่นี่นะคะ เขาเป็นแบบ activate sensor นะ คือพอเราเปิดถ้าเราหยิบจับ drink อะไรในตู้นี้ก็คือจ่ายเงินเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ fridge ไม่ได้เนาะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเก้าอี้ให้เรานั่งเล่นชมวิวนะคะ และอันนี้คือแบบ cool มากๆเพื่อนๆ คือนี่เราเห็นวิวเป็น The Strip เลยนะคะ คือป้อมมาพักที่โรงแรม Mandalay Bay นะ คือมันจะเป็นต้นของถนน Strip เลยนะคะ เดี๋ยวไว้ตอนดึกป้อมถ่ายให้ดู เพราะว่าเดี๋ยวตึกต่างๆ เขาจะมีไฟนะคะ น่าจะสวยงามเลยทีเดียว ก่อนทางเข้าไปห้องอาบน้ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะ ให้เราใส่ของได้นะคะ นี่เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ เขามีตู้เซฟนะคะ แล้วก็มีที่รีดผ้าให้เราด้วยเนาะ อันนี้ก็เป็น closet อีกอันหนึ่งนะคะ ก็เหมือนกันเลยกับอีกฝั่งหนึ่งนะ อันนี้นะคะก็จะเป็นห้องอาบน้ำของเรานะ เขาก็จะมีอ่างให้เรา shower นะคะ แล้วก็มีเป็น stand shower ด้วยเนาะ ในส่วนของ sink นะคะก็จะเป็น sink คู่นะ แล้วก็พอเราเปิดประตูเข้าไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะ แบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะป้อมอยู่ที่โรงแรม Fontainebleau นะ เดี๋ยวเรามาหาอะไรทานกันนะคะ ตอนนี้หิวมากเลย สำหรับมื้อแรกที่ลาสเวกัสนะคะ พวกเราก็เลือกจะทานร้านอาหารจีนนะ โดยร้านที่เรามานะคะก็คือร้าน Washing Potato ซึ่งเป็น Modern Chinese Cuisine นะ โดยข้างในร้านนะคะ เขาก็จะมีการตกแต่งสไตล์โมเดิร์นนะ แต่งด้วยโทนสีแดงขาวนะ แล้วก็มีการเล่นไฟนะคะ ให้ความรู้สึกคึกคักนะ สมกับเป็นร้านอาหารในลาสเวกัสนะคะ โดยเมนูของเขานะก็จะมีความหลากหลายมากเลยนะคะ เริ่มกันที่ติ่มซำนะ เขาก็จะมีขายทั้งขนมจีบนะคะ ฮักเก๋า ซาลาเปา เพื่อนๆก็สามารถที่จะเลือกกันได้ตามชอบเลยนะ สำหรับอาหาร main หลักนะคะ เขาก็จะมีเป็น beef chow fun นะ มีผัดหมี่สไตล์สิงคโปร์นะคะ lobster แล้วก็มีข้าวหน้าต่างๆนะคะ นอกจากนี้นะคะ drink menu เขาก็ดูสวยมากๆเลยนะ เขา decorate drink ได้ดู modern แล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะเราสั่งซาลาเปาไส้หมูแดงมาทานนะ โดยเข่งหนึ่งนะคะก็จะมา สาม ลูกนะ ถัดไปก็เป็นฮักเก๋านะคะ อันนี้เป็นฮักเก๋ากุ้งนะ ก็มา สาม ลูกเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นซาลาเปาไส้ครีมนะ อันนี้เป็นขนมจีบหมูผสมกุ้งนะคะ น่าทานมากๆเลย โดยไส้ของซาลาเปาไส้ครีมนะคะ เขาก็มาแบบแน่นๆเลยนะ มีความเป็นคัสตาร์ดเนียนๆนะคะ แต่ป้อมรู้สึกว่าแป้งของเขาอะแห้งไปนิดนึงนะ ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ประทับใจเท่าไหร่นะคะ โดยปกตินะคะ ร้านอาหารจีนนะเขาก็จะมีจิ๊กโฉ่วไว้บริการอยู่แล้วนะ แต่ว่าเราต้องขอเขานะคะ ฮักเก๋ากุ้งนะคะ เขาก็มาแบบกุ้งไส้แน่นๆเลยนะ ทานแล้วอร่อยมากๆเลยค่ะ ขนมจีบก็มาเป็นลูกใหญ่ๆนะคะ เดี๋ยวป้อมหั่นให้ดูข้างใน ข้างในนะก็เป็นไส้กุ้งกับหมูแน่นๆเลยนะคะ มันไม่เยอะนะ ป้อมชอบขนมจีบของเขามากๆเลยนะ ถัดไปนะคะเป็นขนมจีบหอยเชลล์นะ ซึ่งอันนี้เป็น special menu ของเขานะคะ ข้างในนะคะจะเป็นไส้กุ้งนะ แล้วก็มีหอยเชลล์แล้วก็ไข่กุ้งโปะอยู่ข้างบนนะคะ ซึ่งขนมจีบหอยเชลล์นะก็อร่อยมากๆเช่นเดียวกันค่ะ ถัดไปเป็น beef chow fun นะคะ ก็จะเป็น rice noodle นะ ผัดกับซอสพิเศษของทางร้านนะคะ ซึ่งก็จะมีรสหวานๆนะ ตัดเค็มนิดๆนะคะ ผัดกับถั่วงอกแล้วก็ผักต่างๆนะคะ ซึ่งจานที่เขาเสิร์ฟมาใหญ่มากๆเลยนะ แต่ยังไงเราก็ทานหมดอยู่ดีนะคะ สำหรับของป้อมนะคะจะเป็นบะหมี่เกี๊ยวกุ้งน้ำนะ ซึ่งเขาก็เสิร์ฟมาจานใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ โดยตอนแรกที่ป้อมเห็นน่ะ ป้อมก็ตกใจนิดนึงนะว่า เอ๊ะ เกี๊ยวมันหายไปไหนนะ แต่พอคนขึ้นมานะคะ ก็เลยพบว่าเกี๊ยวของเขาซ่อนอยู่ด้านล่างเส้นบะหมี่นะคะ เส้นบะหมี่ของเขานะคะ เป็นสไตล์เส้นบะหมี่แบบเส้นเล็กนะ มีความเหนียวนุ่มนะคะ อร่อยป้อมชอบมากๆเลย แล้วน้ำซุปของเขานะคะ ก็มีความกลมกล่อมนะ สำหรับเกี๊ยวนะคะ เกี๊ยวของเขาตัวใหญ่มาก ข้างในนะคะก็จะเป็นไส้กุ้งนะ มื้อนี้นะคะพวกเราอิ่มกันมากๆเลยนะ เพราะว่าเรามาด้วยความหิวโหยนะคะ เราก็เลยสั่งกันแบบไม่ยั้งเลยนะ หลังจากนั้นเราก็มากันที่เชสบองบองนะคะ ซึ่งเป็นคาเฟ่ตั้งอยู่ถัดจากล็อบบี้ของโรงแรม Fontainebleau นะ โดยทางคาเฟ่นะคะเขาก็มีขนมหวานแล้วก็มีเบเกอรี่ขายมากมายเลย ทางร้านเขามีที่นั่งให้เรานั่งชิลได้นะคะ โดยร้านเนี่ยตกแต่งด้วยโทนสีฟ้าทองนะ ซึ่งเป็นสีสัญลักษณ์ของโรงแรม Fontainebleau นะคะ นอกจากนี้ทางร้านก็ยังมีกาแฟขายด้วยนะคะ แต่วันนี้ป้อมอิ่มมากๆเลยนะ ก็เดี๋ยวสั่งแค่กาแฟแล้วกันเนาะ
อเมริคาโน่นะคะ กาแฟอร่อยดีเข้มดีนะ
หลังจากนั้นนะคะเราก็มากันที่ The Shop at Crystal นะ มาเดินดูของกันนะคะ โดย The Shop at Crystal เนี่ยตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามของโรงแรม Maria นะ โดยหากเพื่อนๆคนไหนขับรถมานะ ก็สามารถที่จะจอดรถได้นะคะ ในลานจอดรถของโรงแรม แล้วก็เดินเลาะเข้ามาผ่านทางคาสิโนนะคะ เดินมาเรื่อยๆทางไปล็อบบี้นะ แล้วเพื่อนๆก็จะมาเจอประตูทางออกที่ออกมาเจอ The Shop นะคะ
ตอนนี้นะคะป้อมอยู่ที่ The Shop at Crystal นะ เดี๋ยวพาเดินดูนะคะว่าข้างในเขามีอะไรบ้างเนาะ
ลอร่าเพียนานะคะ กระเป๋าน่ารักจัง อันนี้สะพายข้างก็น่ารักดีนะคะ ถือก็น่ารักนะคะ ดูสิ อันนี้เป็นไซส์เล็กนะคะ น่ารักไหม แต่ป้อมแอบชอบสีน้ำตาลนะ แต่เขาไม่มีเนาะ ริโมวานะคะ อันนี้เป็นคอลเลกชันใหม่นะคะ สีมะละกอนะ ริโมวาเขามีกระเป๋าใส่ไวน์ด้วยนะคะ ไฮโซมาก อันนี้คือเราเลือกเปลี่ยนสีที่จับสีล้อได้ด้วยนะ ที่นี่เขามีแบรนด์เนมเยอะมากเลยนะคะ จริงๆป้อมว่าทุกร้านเป็นแบรนด์เนมหมดเลยอะอย่างอันนี้ก็มี Prada นะ ถัดไปก็เป็นหลุยส์วิตตองนะคะ รองเท้าเขาน่ารักจังเลย เขามีตา แอล วี อยู่ข้างๆด้วยนะคะ น่ารักดี อันนี้น่าจะเป็นกล่องนะคะ น่ารักมาก อันนี้ขวดแบบแฟนซีมากเลย คอลเลกชันใหม่เขาทำเป็นน้ำหอมด้วย น่ารักมากเลยดูสิ มีน้องเป็ดห้อยด้วยนะคะ เขามีเป็น wallet ด้วยนะคะ น่ารักดี น่ารักมากเลยดูสิ
อันนี้เป็นเสื้อผ้านะคะ กางเกงตัวนี้น่ารักมากเลยอ่ะ อันนี้เป็นโซนรองเท้าบูทนะคะ คู่นี้มีความเป็นหลุยส์วิตตองมากเลยนะ สวยดีนะคะ
นอกจากนี้นะคะ เขาก็ยังมีร้านช็อปแบรนด์เนมที่เราคุ้นหูกันนะ อย่างเช่น Balenciaga Fendi Tag Heuer Celine Dior Rolex Bottega Chanel แล้วก็อีกมากมายเลย
ที่นี่นะคะเขาช็อปเยอะมากเลยนะ ก็เป็นแบรนด์เนมหมดเลยนะคะ ป้อมอาจจะไม่สามารถพาไปดูได้ทุกร้านนะ บางร้านเขาก็ไม่ให้ถ่ายนะคะ หากใครได้แวะเวียนมาลาสเวกัสก็อย่าลืมมา check out กันนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาที่วอลมาร์ทนะ เดี๋ยวเราจะมาซื้อน้ำกันนะคะ แล้วก็อาจจะมีพวกของทานเล่นนิดหน่อยเนาะ ชิปส์นะคะ มีเยอะมากเลย อันนี้นะคะเป็นยี่ห้อที่ป้อมชอบนะ Ruffles นะคะ เป็นมันฝรั่งทอด ใครมาอเมริกาห้ามพลาดเลยนะ อันนี้เป็นรส Sour Cream and Onion นะคะ เป็นรสที่ป้อมชอบมาก อีกรสหนึ่งที่ป้อมชอบนะคะ คือ Cheddar and Sour Cream นะ น้ำดื่มเยอะมากนะคะ เดี๋ยวป้อมจะเอาอันนี้ไปนะคะ เป็น Nestle Pure Life นะ สามสิบห้า ขวดนะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าจุดเก้าแปด ดอลลาร์นะคะ คุกกี้นะคะ เยอะมาก อันนี้ของโปรดป้อมนะคะ Ritz อันนี้คือชอบมากนะคะ เป็น Chris and Thin รส cream cheese and onion นะ เดี๋ยวจะเอาไปนะคะ ขนมหวานนะคะ พวกคุกกี้นะ เยอะมาก อย่างคุกกี้แพ็คนี้นะคะ ทั้งแพ็คก็ สี่จุดสี่แปด ดอลลาร์นะคะ โอเคก็ประมาณนี้นะคะ ของเดี๋ยวไปจ่ายเงินกันตอนนี้นะคะเรากลับมาที่โรงแรมเราแล้วนะ ก็คือโรงแรม Mandalay Bay นะคะ ตอนนี้ก็สามทุ่มกว่าแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเดินหากันนะคะ ว่ามีร้านอาหารอะไรที่ยังเปิดอยู่ให้เราทานบ้างนะคะตอนนี้นะคะป้อมอยู่ที่ร้านคันทีน่านะ เป็นอาหารเม็กซิกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทานเป็นดินเนอร์กันนะ
ทางร้านตกแต่งสไตล์เม็กซิกันนะคะ ดูมีความสดใสแล้วก็สนุกสนานมากๆเลย หากเพื่อนๆคนไหนชอบ drink นะคะ ก็สามารถที่จะไปนั่งที่บาร์ได้นะ โดยทางร้านนะคะ เขาก็มี Mexican drink ให้เพื่อนๆได้ลองด้วยนะคะ สำหรับเมนูของทางร้านนะคะ ก็หลากหลายมากๆเลยนะ แทบจะเรียกได้ว่ามีเกือบทุกเมนูที่เราจะคิดออกสำหรับอาหารเม็กซิกันเลยนะคะ เมนูแรกที่เราสั่งมานะคะคือสเต็กบริโตนะ ซึ่งเขาก็จะใช้แป้งทอร์เทียแผ่นใหญ่นะคะ ห่อสเต็กที่เขาย่างมาแบบกำลังดีนะ แล้วก็ราดด้วยซอสซลซ่านะคะ เมนูถัดไปคือ chicken enchilada นะคะ โดยเขาจะใช้แป้ง corn tortilla ห่อ sauté chicken นะคะ ราดด้วยชีสซอส เสิร์ฟกับข้าวสไตล์เม็กซิกันแล้วก็ถั่วนะคะ สำหรับของป้อมนะคะเป็นทาโก้ปลานะ ก็จะเป็นแป้งทาโก้นะคะ แล้วก็มีปลาทอดนะ แล้วเขาก็ราดซาลซ่านะคะ แล้วก็มี cabbage slaw อยู่ข้างบนนะ เสิร์ฟพร้อมกับข้าวสไตล์เม็กซิกันแล้วก็ถั่วนะคะ ซึ่งทางร้านนะคะเขาทอดปลามาได้กรอบมากๆเลยนะ แล้วซอสของเขานะคะก็จะมีความเค็มๆมันๆนะ พอตัดกับความเปรี้ยวของซาลซ่านะคะ ทาโก้ก็เลยอร่อยมากๆเลยค่ะ โดยป้อมชอบข้าวสไตล์เม็กซิกันมากเลยนะคะ เขาจะมีความหอมของกระเทียมทานแล้วมันๆเค็มนิดๆ อร่อยมากๆค่ะ
นี่นะคะเราจะเห็นวิวเป็น The Strip นะ สวยมากคือตึกต่างๆเขาจะเปิดไฟนะคะ
สำหรับวันแรกในลาสเวกัสก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปหน้าป้อมจะพาเพื่อนๆไปเดินเล่น The Strip พร้อมทั้งพาไปทานซีฟู้ดบุฟเฟ่ที่โด่งดังที่สุดในลาสเวกัส ขาปูชิ้นใหญ่ๆ ห้ามพลาดเลยนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ป้อมด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Pommy Pong นะคะ งั้นวันนี้ป้อมไปก่อนแล้วนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย